ผมไม่กล้าเดินไปผมก็อุ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครเก็บเสียงอะไรวะวีเดนเหรออุ้ยผมเจอแล้ว เอื้อหัวแตกได้เลยเพื่อนบังอาจมายิงล่างเราเจ้ามนุษย์ ไอ้มนุษย์คานไปไหนแล้วเนี่ยฮะนี่แน่เหยียบดังแอกครับอุ้ยพิษเลย เฮ้ยใครยิงอะไรเนี่ยนายยิงนะเฮ้ยนาย <laughs> อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ <laughs> เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมผมกระเด็นอย่างนั้น คิดจะเติม UC เราขอแนะนำบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming เติมง่ายสะดวกและปลอดภัย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสายเติมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ไปที่ @uc.wizard มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ เติมง่ายๆปลอดภัยใช้แค่เลข UID ในการเติมเท่านั้น นึกจะเติม UC นึกถึง Wizzard Gaming เฮ้ย สะดุดสะดุดปะเนี่ย แม่มันดูหนืดๆสะดุดสะดุด อย่าบอกว่า capture card ผมพังเลยเนี่ย <laughs> ไม่นะ capture คือถ้าเกิดว่ามันสะดุดหรืออะไรยังไงเดี๋ยวผมจะตัด ไป ช็อตที่มันสะดุดทิ้งไปนะครับ เห็นบางคนนี่ถึงกับแซวว่าแบบนึกว่าโทรศัพท์ตัวเองพังใช่ไหมคือจริงๆมันเป็นที่เครื่องผมนะครับ น่าจะเป็นที่ capture card ใครโดดตรงนู้นเนี่ย <laughs> ใครเขาไปโดดตรงนู้นเฉยแล้วไม่มาโดดคอนเทนเนอร์เนี่ยนะ มันแปลกๆเนี่ยที่ไม่มีคนได้ไงเอ้ย อะไรอ่ะ ทำไมอุ้ยน่ะ เฮ้ยทำไมเขาลูกซองยิงผมอ่ะเฮ้ย ท่าไม่ดีซะแล้วเฮ้ยเพื่อนเขาวิ่งมาแล้วครับอย่าบอกว่าตีสี่นะทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นมีใครโดด อุ้ยมาแล้วครับทุกคน ตีอินโดบอลเนี่ย โดนหัวนะเมื่อกี้ ปั๊มยาเราได้ยินนะเพื่อน ขอหน่อยตัวลูกซองเนี่ยอุ้ยใช่เลยใช่เลยอุ้ยเพื่อนเข้ามาแล้วว้าวว้าวไอ้ตีนี้เป็นงานนะเนี่ยเหมือนโหดว่ะ เอาสโมกไปก่อนไม่มีระเบิด อุ้ย ต้องหนักครับ โอ้ยผมว่าแล้ว เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะไอ้ตีเนี้ย <laughs> ไปแล้ว เนียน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  เนียน ต้องเนียนครับให้เขาไปชูเพื่อนแล้วเราเขาไปยิง ซึ่งเขาน่าจะแบบ ไอ้เวน <laughs> ผมนึกว่าเขาไม่รู้เขาวิ่งมาเฉยว่ะ แต่ว่าเพื่อนเพื่อนเขาน่าจะ mark บอกนะครับเขาน่าจะได้ยินเสียงอ่ะเพราะว่าแบบเราไอ้นี่พอดีไงทุกคน คือจังหวะที่เราแบบเปลี่ยนปืนพอดีอ่ะเขาน่าจะได้ยินเสียงนะครับคิดว่านะ เฮ้ยพี่ดอมสวัสดี โอ้โห เฮ้ยมีแต่ติ๊กอ้าวความสวัสดีครับพี่ดอม อ้าวไม่ตายได้ไงเนี่ยเอ้ยทำไมพี่ดอมถึกอย่างเนี้ยอุ้ย <laughs> พี่ดอมจะถึกเกินไปแล้วนะ ทำไมเหยียบไม่ตายตอนแรกหวังว่าจะไม่สะดุดนะเกมนี้แล้วเลดโซนทำไมมันตกใส่หัวเราเนี่ย คือถ้าแบบอัดไป 2-3 เกมแล้วสะดุดทุกเกมนี้ บอกเลยว่าหัวร้อนแน่นอนนะครับไม่มีน้ำมันเลยอะ เดี๋ยวรอเลดโซนแป๊บนึงนะ ไม่มีคนเลยอะไม่รู้คนไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเงียบจังเลยอะตอนนี้บอกเลยว่า ยังไม่ได้ยินแม้แต่เสียงปืนนะครับ คือไม่มีเสียงอะไรเลยด้วยซ้ำนะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย มีคนเหยียบกันด้วยครับ ไปเหยียบกันตรงไหนเพื่อน ถึงเวลาแล้วนะทุกคนที่เราจะต้องไปเหยียบอันนี้ผมลืมใส่ skin มานะจริงผมมี skin นะรถอะ
Nope.
แต่ผมไม่ได้ใส่ไงเอ้ยข้างหน้าแน่เลยผมเจอคนแล้วในบ้านมีรถด้วย มาแล้วครับพี่น้อง เอ้ยรถดิฟรถดิฟเดี๋ยว อุ้ย อะไรวะเนี่ย เอาปืนอะไรยิงกันนะ ขอแจมหน่อยพี่ ลาดเป็นหนึ่งคน ไม่เหมือนเขายิงกันอยู่นะเนี่ยทุกคนเมื่อกี้มันมีคนยิงใบสั่นด้วยอ่ะ ไม่มีคนน็อก ขอลาดหน่อยเพื่อนเอาไม่ตาย อะไรวะ <laughs> มีคนยิงอะไรแปะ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  มันปืนใบสั่นน่ะใช่ไหม เนี่ยเขายิงกันอีกแล้วเนี่ยใบสั่นมันน็อกอีกแล้วอะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ต้องแจวเลยครับแบบนี้ อีกแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมมาแล้วพี่ ผมมาแจมแล้วพี่ งูปะเนี่ย เฮ้ยเสี่ยวงูอ่ะ โอ้โหระเบิดระเบิดหมดเดี๋ยวไม่ไปแล้ว ผมไม่กล้าเดินไปผมก็อุ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครเก็บเสียงอะไรวะวีเดนเหรออุ้ยผมเจอแล้ว เอื้อหัวแตกได้เลยเพื่อนบังอาจมายิงล่างเราเจ้ามนุษย์ ปืนอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนไอ้มนุษย์คานไปไหนแล้วเนี่ยฮะนี่แน่เหยียบดังแอกครับอุ้ยดิฟเลย เฮ้ยใครยิงอะไรเนี่ยนายยิงนะเฮ้ยนาย <laughs> อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ <laughs> เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมผมกระเด็นอย่างนั้นใช่ไหมเพื่อนนายงงเหมือนเราใช่ไหมบีหนึ่งคือเมื่อกี้ทำไมผมกระเด็นไปไกลมากเลยทุกคนแต่เลื่อนไม่ลดเลยนะ มันบั๊กปะเนี่ย เราก็จอดรถแบบเบามากนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอปั๊มยาน้ำก่อน รู้สึกว่าวงจะไปทางไหนไหมโอ้โหยาน้ำไม่มีเรียบร้อยครับพี่น้อง airdrop อยู่ตรงนู้น นี่ไกลเท่าไหร่น่าจะ300กว่า300กว่าโอ้ยมองไม่เห็นไปแล้วครับ ไม่มียาน้ำด้วยครับตอนนี้คือเลือด70จ้าเอ้ยวงมันอยู่บ้านตรงนี้เลยนี่หว่า แต่บ้านนี้มีคนนะมีรถจอดอยู่ เอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ย หวังว่าตรงนี้จะอยู่ในวงนะ ได้ไหม เฮ้ยตรงนี้ในวงได้อยู่ไหมเฮ้ยไม่ได้วะ ขอบวงว่ะทุกคน สงสัยเราต้องทิมบ้านไปเนี่ยเพราะว่าโอ้ยโหยไอตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยไอใบสันนี่ว่ะ ปืนอะไรวะ เฮ้ย โอ้ล้อแตก <laughs> มันเอาใบสันยิงล้อผมแตกหมดแล้วเนี่ย ล้อแตกข้างนึงโอ้ยน้ำมันจะหมดไม่ได้แล้วว่ะทุกคนต้องทิมบ้านอะ น้ำมันหมดแล้วครับถ้าเราไม่ทิมน้ำมันไม่มีแน่ ขอเลยสวัสดีครับพี่โอ้โหรถดิฟอุ้ยพี่คนอุ้ยกระเด็นอีกแล้วว้าวหนีก่อน เฮ้ยคนเดียวปะเนี่ย ไม่ใช่ว่ะอยู่กำแพงแมวไม่รู้มีกี่คน โอ้โหอะไรวะเนี่ย
A few moments later.
อะไรอ่ะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันยิงตรงไหนวะทุกคน ไม่เห็นตัวเลยครับเอามี VS ยิง ขอล้านหน่อยคนนี้โดน VS ยิงเหรอ โอ้ล้านไม่ได้ อะไรดีวะเนี่ยทำอะไรดีวะเนี่ยไม่มีระเบิดไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ผมไม่มียาน้ำด้วย ไอตัวอุ้ย โอเค ปล่อยเขายิงกันไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ใครมาสโมกเลยเนี่ย โอ้โห ระเบิดมาจ้า ตัวอาร์คตายยังวะเนี่ยเฮ้ยผมเจอมนุษย์ละ มนุษย์งู <laughs> อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยิงอะไรเนี่ยไอตัวไบสันเนี่ย มันเห็นเราหรือยังไงอะเอ้ยผมว่าเขาเห็นเราบั๊กแน่เลยทุกคน ผมเห็นเขายิงมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ผมหาเขาไม่เจอครับมันมีใบไม้บังอะใบไม้ต้นไม้ข้างหน้าเรามันบังอะ เนี่ยใครโดน VS ยิงอีกแล้วเนี่ยเอาเหลือ2คนนี่หว่าเฮ้ยหรือว่าไอตัวไบสันโดน VS ยิงไปแล้ว เดี๋ยวถ้า VS มันน่าจะยิงมาจากฝั่งนี้นะครับเพราะเราไม่ได้ยินเสียงปืน มีคนอยู่ในบ้านเราขวามือ
Oh my god.
เฮ้ยกระโดดว่ะ เนี่ยในบ้านเดินไปมาอยู่นะครับตอนนี้ แต่ผมไม่แน่ใจมันตี้เดียวกันหรือเปล่าไง ผมก็ไม่กล้าชาร์จเหมือนกันนะ เฮ้ย โยนระเบิดแบบนี้แสดงว่าคนละตี้กัน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะทุกคนวงมันไปบ้านข้างหน้าเราหรือเปล่า วงไปบ้านข้างหน้าเราเช็คก่อนเช็คก่อน ไม่มีนะกำแพงเฮ้ยเราต้องเช็คกำแพงว่ะ เขาน่าจะอยู่ในบ้านแน่เลย แต่คนนึงเนี่ยอยู่กำแพงนี้ปะวะเมื่อกี้มันโยนระเบิดอะมันต้องแบบอยู่แถวๆกำแพงนี่แหละทุกคน อยู่ในบ้านห้องน้ำนี้ปะ เนี่ย ว่าแล้ว ผมว่าแล้วเหลือคนเดียวแล้วครับ ไอ้มนุษย์อยู่ในบ้านใช่ไหม ผมมาแล้วจ้า นี่ไงอยู่บ้านตรงนี้เลยครับ เฮ้ยผมเก็บสโมกก่อนได้ปะ เก็บก่อนเก็บก่อน แผนภารกิจของเรานะครับภารกิจปูสโมก เฮ้ยเดี๋ยวไม่พอสองอัน โอเค เนี่ยเขาอยู่ในบ้านนี้โอเคเรารู้ตำแหน่งเขาแล้วเขาก็รู้ตำแหน่งเราเหมือนกัน เฮ้ยปีนได้ปะบ้านนี้ปีนได้ปะ ปีนได้ปะเออสวยสวย ปีนได้ปีนได้ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรารอนะฮะผมจะใช้ AW นะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะเราจะใช้ AW เฮ้ยวิ่งเร็วจัง เขารู้แล้วป่ะทุกคน เขาวิ่งหาเราเฮ้ยเขาไม่รู้เขาไม่รู้ เขารู้วะเขารู้แหละเขารู้แหละหาเราไม่เจออย่างเงี้ย เอาละครับแผนการสโมกมี3อันไม่รู้จะกระตุกหรือเปล่านะ <laughs> นี่ครับเราจะปูให้แบบอยู่ใกล้ๆตัวนะครับเวลาเขาอยู่ใกล้สโมกเขาก็จะกระตุกนะ ใช่ไหมนายนายโดนสโมกอยู่ใช่ไหมตอนนี้ทิ้งเพื่อความ เท่าเทียมครับเราจะเหลือแต่กระสุนในปืนไปไหนแล้ววะ มัวแต่ทิ้งของเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเขาตัวเป็นอย่างนั้นนะ ดูดิทุกคน อ้าว เอาละครับกระโดด360องศา เอ้ย ไม่ตายเฉยเฮ้ยงงเมื่อกี้คือแบบว่าผมยิงโดน2นัดนะครับเกาะ3นะครับถ้าเรายิงโดนขาก็ไม่ตายโอเคแต่เมื่อกี้เหมือนเขาแหลกๆนะหรือว่าเขาแหลกสโมกเราวะทุกคน <laughs> น่าจะใช่ว่าแหลกสโมกเราโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม